คุณลองจินตนาการภาพถนนเส้นหนึ่งในกรุงโรมดูนะครับ ถนนที่ไม่ได้มีชื่อเสียงเพราะความสวยงาม ไม่ได้มีชื่อเสียงเพราะร้านค้า แต่คนโรมเรียกถนนเส้นนี้ว่า Vicus Sceleratus หรือแปลเป็นไทยได้ว่า ถนนแห่งอาชญากรรม Street of Crime ทำไมมันถึงได้ชื่อนั้น ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ หก ก่อนคริสตกาล บนถนนเส้นนี้มีรถม้าศึกคันหนึ่งกำลังวิ่งด้วยความเร็วสูง คนขับรถม้าพยายามจะดึงบังเหียนให้ม้าหยุด เพราะข้างหน้ามีร่างของชายชราคนหนึ่ง นอนจมกองเลือดอยู่ แต่ผู้หญิงที่นั่งอยู่บนรถม้ากลับตวัดเสียงดังลั่นว่า อย่าหยุด ขับทับมันลงไป และวินาทีที่ล้อรถม้าบดขยี้ลงไปบนร่างของชายชราคนนั้น เลือดของเขากระเซ็นขึ้นมาเปื้อนชุดคลุมของผู้หญิงคนนั้น เลือดของกษัตริย์ผู้สร้างรากฐานให้โรม เลือดของพ่อบังเกิดเกล้าของเธอเอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Story Box และนี่คือเรื่องราวของ อี พี ที่ หก เรื่องราวของ Servius Tullius กษัตริย์องค์ที่ หก แห่งโรม บุรุษผู้เริ่มจากคำว่าทาสก้าวขึ้นมาเป็นมหาราช ผู้ปฏิรูปการเมืองที่เข้มข้นที่สุด แต่กลับต้องจบชีวิตลงด้วยโศกนาฏกรรมครอบครัวที่สยดสยองและวิปริตที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โรมัน ฟังจบ อี พี นี้ คุณจะเข้าใจว่าทำไมระบบสำมะโนครัวถึงเป็นอาวุธทางการเมือง และทำไมความทะเยอทะยานที่ไร้ขอบเขต ถึงเปลี่ยนลูกสาวให้กลายเป็นปีศาจได้ ก่อนที่เราจะไปถึงฉากนองเลือดนั้น เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าชายชราที่นอนอยู่บนถนนคนนั้นคือใคร และทำไมการตายของเขาถึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ทำให้โรมเลิกใช้ระบบกษัตริย์ในเวลาต่อมา Who is Servius Tullius? เขาคือใคร Servius Tullius ไม่ใช่ชาวโรมันโดยกำเนิดในแบบที่เราคุ้นเคย และชื่อของเขาก็บอกยี่ห้ออยู่แล้วครับคำว่า Servius มีรากศัพท์มาจากคำว่า Servos ที่แปลว่าทาส ในตำนานเล่าว่าแม่ของเขาคือโอคริเซีย หญิงสูงศักดิ์จากเมืองคอนนิคูลัม ที่ถูกกองทัพโรมตีแตกและกวาดต้อนมาเป็นเชลย เธอจึงมาอาศัยอยู่ในวังของกษัตริย์องค์ก่อนหน้านั้น คือทาควินิอุส บริสกัส แต่จุดเปลี่ยนชีวิตของเด็กน้อยเซอร์เวียสเกิดขึ้นจากเหตุการณ์เหนือธรรมชาติครับ วันหนึ่ง ในขณะที่เด็กน้อยกำลังนอนหลับ จู่ๆก็มีเปลวไฟลุกโชนขึ้นรอบศีรษะของเขา โดยที่เขาไม่รู้สึกร้อนและผมไม่ไหม้ ราชินีธนาควิน ผู้ซึ่งเราเคยเล่าไปใน อี พี ที่แล้วว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งเรื่องการทำนายทายทักมาก เห็นนิมิตนี้และบอกทันทีว่าเด็กคนนี้จะเป็นแสงสว่างของโรมในยามมืดมิด ตั้งแต่นั้นมาเซอร์เวียสจึงได้รับการเลี้ยงดูประหนึ่งเจ้าชาย เขาได้แต่งงานกับลูกสาวของกษัตริย์ และกลายเป็นมือขวาที่ไว้ใจได้ที่สุด The Succession Crisis วิกฤตการสืบทอด ปัญหามันเริ่มตรงนี้ครับ เมื่อกษัตริย์ทาควินิอุส ปริสกัส ถูกลอบสังหารโดยลูกชายของกษัตริย์องค์ก่อน อันคัสมาเซียส ราชินีธนาควินจึงต้องเดินเกมการเมืองที่เฉียบขาดที่สุด เธอปิดข่าวการตายของสามี บอกประชาชนว่ากษัตริย์แค่บาดเจ็บ และขอให้เซอร์เวียสทำหน้าที่แทนไปก่อน กว่าประชาชนจะรู้ความจริง เซอร์เวียสก็กุมอำนาจเบ็ดเสร็จไปแล้ว เขาจึงเป็นกษัตริย์องค์แรกของโรมที่ขึ้นครองราชย์โดยไม่ผ่านการโหวตจากสภาประชาชน No Popular Vote นี่คือจุดอ่อน Pain Point ที่ศัตรูจะใช้โจมตีเขาไปตลอดชีวิต ว่าเขาเป็นกษัตริย์เถื่อนและลูกทาส ดังนั้นโจทย์ใหญ่ของเซอร์เวียสคือ เขาจะทำอย่างไรให้บัลลังก์ของเขามั่นคง คำตอบคือ การรื้อระบบการเมืองใหม่ทั้งหมด หรือสิ่งที่เราเรียกว่า The Servian Reforms ครับ การเมืองแห่งตัวเลข เข้าสู่ช่วงแรก เรามาดูผลงานระดับ Masterpiece ของเขากันก่อน นั่นคือการสร้างระบบเซนซัส สำมะโนประชากร คุณผู้ฟังอาจจะคิดว่าการทำสำมะโนครัวมันน่าเบื่อใช่ไหมครับ แค่จดชื่อคน แต่ในยุคโบราณ สิ่งนี้คือการปฏิวัติครับ ก่อนหน้านี้สังคมโรมแบ่งกันตามชาติกำเนิด ใครเป็นผู้ดี ใครเป็นชาวบ้าน แต่เซอร์เวียสเปลี่ยนใหม่ เขาบอกว่าต่อไปนี้เราจะไม่วัดค่าคนจากนามสกุล แต่เราจะวัดจากทรัพย์สินที่คุณมี การจัดลำดับชั้น เซอร์เวียสสั่งให้ประชาชนทุกคนต้องมาลงทะเบียนทรัพย์สิน ใครรวยสุดอยู่คลาสหนึ่งใครจนสุดอยู่คลาส ห้า สิทธิแลกกับหน้าที่ ยิ่งคุณรวย คุณยิ่งต้องซื้ออาวุธดีๆ และต้องออกรบเป็นทัพหน้า แต่สิ่งที่คุณจะได้ตอบแทนคือ คะแนนเสียงที่มากกว่าคนจน โคมิเตียเทนทุราตา นี่คือสภาใหม่ที่เขาตั้งขึ้น การโหวตไม่ได้นับเป็นรายหัว แต่นับเป็นกลุ่มกองร้อย ซึ่งคนรวยมีจำนวนกองร้อยมากกว่าคนจน ทำให้ชนชั้นนำกุมอำนาจการตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ฟังดูเหมือนเขาเข้าข้างคนรวยใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วนี่คือกลยุทธ์ที่ฉลาดมาก เซอร์เวียสกำลัง
ทำลายอำนาจเก่าของพวกหัวหน้าเผ่า และดึงอำนาจมาสู่รัฐส่วนกลาง แถมยังทำให้เขามีกองทัพที่มีประสิทธิภาพสูงมาก เพราะทหารทุกคนมีอาวุธครบมือที่ซื้อเอง นอกจากนี้เขายังขยายอาณาเขตเมืองโรม สร้างกำแพงล้อมรอบเนินเขาทั้ง เจ็ด หรือที่เรียกว่า Servian Wall ซึ่งร่องรอยยังเหลืออยู่ถึงทุกวันนี้ และขยายเส้นขอบเขตศักดิ์สิทธิ์หรือโพเมเรียมออกไป เขาทำให้โรมกลายเป็นมหานครที่แท้จริง แต่ในขณะที่บ้านเมืองกำลังรุ่งโรจน์ ไฟแห่งความริษยากำลังก่อตัวขึ้นในบ้านของเขาเอง วิวาห์เลือด เซอร์เวียสมีลูกสาวสองคน ทั้งคู่ชื่อทูเลีย ตามธรรมเนียมโรมันที่ใช้ชื่อพ่อเรียก เราขอเรียกว่าทูเลียคนพี่เมเจอร์ และทูเลียคนน้องไมเนอร์ ทูเลียคนพี่ นิสัยเรียบร้อย อ่อนโยน รักสงบทูเลียคนน้อง นิสัยทะเยอทะยานรุนแรงและกระหายอำนาจ และเพื่อความปรองดอง เซอร์เวียสจึงจับลูกสาวทั้งสอง ไปแต่งงานกับลูกชายหรือหลานชายของกษัตริย์องค์เก่า นั่นคือพี่น้องตระกูลทาควิน ลูเซียส คนพี่ และอารุนส์ คนน้อง ลูเซียส ทาควิเนียส นิสัยเหมือนทูเลียคนน้อง ดุร้าย ขี้โกง อารุนส์ ทาควิเนียส นิสัยเหมือนทูเลียคนพี่ สุภาพ หัวอ่อน เซอร์เวียสคิดแผนจับคู่แบบหยินหยางครับ เขาจับคนดุไปแต่งกับคนเงียบ เพื่อให้คอยดึงสติกัน ลูเซียส ดุ แต่งกับทูเลียคนพี่ เงียบ และอารุนส์ เงียบ แต่งกับทูเลียคนน้อง ดุแต่ธรรมชาติ ย่อมดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันเข้าหากันเสมอ ทูเลียคนน้อง เริ่มมองดูสามีตัวเอง อารุนส์ แล้วรู้สึกขัดใจ ทำไมแกถึงไม่ทะเยอทะยานเลย ทำไมแกถึงไม่อยากเป็นกษัตริย์
ในขณะเดียวกัน เธอก็หันไปมองพี่เขย ลูเซียส แล้วเห็นประกายไฟในตาแบบเดียวกัน ผู้ชายคนนี้แหละที่คู่ควรจะเป็นราชาคู่กับฉัน การสมคบคิดที่ชั่วร้ายที่สุดจึงเริ่มขึ้น ทูเลียคนน้องแอบลักลอบได้เสียกับลูเซียสพี่เขยตัวเอง ทั้งสองตกลงกันว่าคู่ครองของตัวเองคืออุปสรรค และแล้ว งานศพก็จัดขึ้นติดติดๆกัน อารุนส์ตายอย่างปริศนา ทูเลียคนพี่ก็ตายตามไปในเวลาไล่เลี่ยกัน ไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ผลลัพธ์คือ ตอนนี้ปีศาจสองตัวได้เป็นโสด และพวกเขาก็แต่งงานกันทันที โดยที่เซอร์เวียสผู้เป็นพ่อได้แต่คัดค้านแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้ลูเซียสทาควิเนียสและทูเลียไมเนอร์กลายเป็น power couple ที่น่ากลัวที่สุด พวกเขาเริ่มเป่าหูเหล่าสมาชิกวุฒิสภา Senate โดยเฉพาะพวกตระกูลเก่าแก่ที่ไม่พอใจนโยบายปฏิรูปของเซอร์เวียส พวกเขาเริ่มปล่อยข่าวลือว่าเซอร์เวียสเป็นแค่ทาส เซอร์เวียสไม่มีความชอบธรรม และเซอร์เวียสกำลังจะยึดทรัพย์คนรวยไปแจกคนจน แผนการรัฐประหารสุกงอมเต็มที่แล้ว บันไดเลือดและล้อรถม้า วันแห่งการแตกหักมาถึง ลูเซียสทาควิเนียสตัดสินใจเดินเกมรุก เขาแต่งตัวเต็มยศ สวมชุดคลุมสีม่วงของกษัตริย์ เดินดุ่มๆเข้าไปในสภาเซเนต พร้อมกับทหารองครักษ์ส่วนตัว เขาไปนั่งลงบนบัลลังก์กษัตริย์ แล้วเรียกประชุมสภาหน้าตาเฉย Servius Tullius ที่ตอนนี้แก่ชรามากแล้ว ผมหงอกขาวโพลน รีบวิ่งเข้ามาในสภาเมื่อได้ยินข่าว เขาตะโกนด้วยเสียงอันสั่นเครือว่า ลูเซียส เจ้ากล้าดียังไงมานั่งบนเก้าอี้ของข้าในขณะที่ข้ายังหายใจอยู่ ลูเซียส มองหน้าพ่อตาด้วยสายตาเหยียดหยาม แล้วตอบกลับไปว่า ที่นั่งนี้เป็นของพ่อข้า ทาควิเนียส พริสกัส เจ้ามันก็แค่ทาสที่ขโมยมา เกิดความโกลาหลขึ้นในสภา ลูเซียส ซึ่งหนุ่มกว่าและแข็งแรงกว่ามาก ลุกขึ้น เดินตรงเข้าไปหาชายชรา เขาจับเซอร์เวียสยกขึ้น แล้วโยนร่างของกษัตริย์เฒ่ากลิ้งตกลงมาจากบันไดสูงหน้าสภาเซเนต ร่างของเซอร์เวียสกระแทกพื้นหินอย่างแรง เลือดไหลอาบ เขาพยายามตะเกียกตะกายลุกขึ้นเพื่อหนีกลับวัง แต่ลูเซียสส่งมือสังหารตามไปเก็บงาน Servius Tullius กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ถูกรุมแทงจนสิ้นใจตายอยู่กลางถนน แต่ความสยองยังไม่จบแค่นั้นครับ นี่คือฉากไคลแม็กซ์ที่คนโรมันไม่มีวันลืม ทูเลียผู้เป็นลูกสาว ขี่รถม้าตามมาเพื่อจะฉลองชัยชนะกับสามีที่สภา เมื่อรถม้าวิ่งมาถึงจุดที่ศพพ่อนอนอยู่ คนขับรถม้ากระตุกบังเหียนด้วยความตกใจ หันมาบอกนายหญิงว่า นายหญิงครับ นั่นร่างของพ่อท่าน ทูเลียมองดูร่างที่ไร้วิญญาณของพ่อ แทนที่จะร้องไห้หรือสั่งให้หยุด เธอถอดปิ่นปักผมขว้างใส่คนขับ แล้วตวาดว่าขับต่อไป ขับทับมันไปเลย คนขับจำใจต้องสะบัดแส้ ม้าศึกควบตะบึง ล้อรถม้าที่มีน้ำหนักมหาศาล บดขยี้ลงบนร่างของ Servius Tullius เสียงกระดูกแตกดังลั่น เลือดของพ่อกระเด็นขึ้นมาเปื้อนชุดของลูกสาวและตัวรถม้า เธอนั่งรถม้าคันนั้นที่เปื้อนเลือดพ่อ ไปหาและจูบแสดงความยินดีกับสามีที่เป็นฆาตกร ชาวโรมเรียกถนนเส้นนั้นว่า Vicus Sceleratus Street of Crime เพื่อสาปแช่งเหตุการณ์ในวันนั้นตลอดไป
เป็นอย่างไรบ้างครับ ฟังแล้วรู้สึกจุกไหมครับ นี่คือจุดจบที่น่าเศร้าที่สุดของกษัตริย์โรมันองค์หนึ่ง แต่ถ้าเราถอยออกมามองในมุมกว้าง Servius Tullius ทิ้งอะไรไว้ให้เราบ้าง หนึ่ง ชาติกำเนิด versus ความสามารถ meritocracy
เซอร์เวียสพิสูจน์ให้เห็นว่า แม้จะมีคำครหาว่าเป็นลูกทาส แต่เขากลับเป็นกษัตริย์ที่สร้างระบบที่ยั่งยืนที่สุดระบบหนึ่งของโลก นั่นคือเซนซัส การที่เขาพยายามเปลี่ยนโรมจากสังคมชนเผ่า bloodline มาเป็นสังคมที่วัดกันด้วยสถานะทางเศรษฐกิจ ความรับผิดชอบ property and duty มันคือรากฐานของความเป็นพลเมือง citizenship ที่ชัดเจนมาก ความทะเยอทะยานที่ไร้คุณธรรม คู่ของลูเซียสและทูลิยา คือตัวอย่างคลาสสิกของแมคเคียเวลเลียน การเมืองที่ไร้ศีลธรรม พวกเขาได้อำนาจมาก็จริง แต่การกระทำที่โหดเหี้ยมเกินมนุษย์นี้ล่ะครับ คือระเบิดเวลา คนโรมันรับไม่ได้กับการฆ่าพ่อ Parricide มันเป็นบาปที่ร้ายแรงที่สุด การที่กษัตริย์องค์ใหม่ลูเซียส ทาคิเนียส ซูเปอร์บัสขึ้นครองราชย์ด้วยเลือด มันทำให้ความชอบธรรมของเขาน้อยมากตั้งแต่เริ่ม และนี่คือเชื้อไฟที่จะนำไปสู่การล่มสลายของระบบกษัตริย์ในรุ่นลูกของเขาเอง สาม. บทเรียนเรื่องการเมือง เซอร์เวียสพยายามประนีประนอม พยายามดึงศัตรูมาเป็นพวกด้วยการแต่งงาน marriage alliance แต่สุดท้าย งูเห่าก็คืองูเห่า บางครั้งความดีและความปรารถนาดีก็ปกป้องเราจากคนที่จ้องจะทำลายไม่ได้ โดยเฉพาะเมื่อผลประโยชน์มันหอมหวานเกินห้ามใจ Servius Tullius ตายไปแล้ว ทิ้งไว้แต่กำแพงเมือง และระบบเซนซัสที่โรมจะใช้ต่อไปอีกหลายร้อยปี ตอนนี้โรมตกอยู่ในเงื้อมือของทรราชคู่ผัวเมีย ลูเซียส ทาคิเนียส ซูเปอร์บัส ทาคินิอุส ซูเปอร์บัส ผู้หญิงยโส และทุลิยา ยุคสมัยแห่งความมืดมน ความหวาดกลัว และการกดขี่กำลังเริ่มต้นขึ้น แต่ความมืดมิดที่สุดมักจะมาก่อนรุ่งอรุณเสมอ ใน อี พี หน้า อี พี เจ็ด ซึ่งจะเป็น อี พี สุดท้ายของซีรีส์ The Roman Kings เราจะไปพบกับฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ชาวโรมทนไม่ไหว โศกนาฏกรรมของผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าลูครีเชีย ลูครีเทีย เหตุการณ์ที่เปลี่ยนโรมจาก Kingdom ให้กลายเป็น Republic ตลอดกาล สำหรับวันนี้ถ้าคุณชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่เข้มข้นแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ และผมอยากถามคุณผู้ฟังทิ้งท้ายไว้ว่า ถ้าคุณเป็นเซอร์เวียส คุณจะจัดการกับลูกสาวและลูกเขยคู่นี้ยังไง ตั้งแต่เริ่มเห็นแววร้าย ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ